อันนี้เป็นเถียงนาน้อย หลานเพิ่นได้เป็นคนเฮ็ดนี่ เอ้า อันนี้คือแหที่เฮาเห็นนั้นบ่ ตอนคลิปนะ เฮามาตอนนั้น ตอนยามอยาก ยามฝน บ่แม่น บ่แม่นยามฝน ยามข้าวกำลังออกเนาะตอนนั้นเนาะ ตอนนี้เพิ่นบ่อยู่นี่ละ พวกเป็ดทั้งหลายออกมาละ พวกเป็ดทั้งหลายออกมา ฮัลโหล ฮัลโหล กาบ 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 บ่แม่น มันเป็ดกาบ เป็ดแหบ <laughs> ดอกหมากโบ่งหากะเป็น เฮ้ย เจอของดี เจออาหารแซ่บ ไข่มดแดง เบิ่งก่อน มันหัก มันหนักอยู่บ่ หยุด หยุด โอ้ หนักอยู่ หนักอยู่ แต่ว่าไข่มันคือสิยังพอได้ใหญ่อะ ปะไว้ก่อน อันนี้คือเป็นอันกกหมากโบ่ง น่าจะหมากโบ่งแก้มแดง ถ้าจำบ่ผิด ว่าอันหมากโบ่งแก้มแดงหน้าแล้วหลายเนาะ เดี๋ยวพออีกแล้วครั้งหนึ่ง นี่เด้ ดอกมันก็ออกสีแดงๆ หมากโบ่ง โอ้ นี่ทุกคน เฮาเห็นอันกกหมากโบ่งเตะ แต่ว่าดอกมันโคตรดกเลย อันนี้คือเห็ดหยังก็บ่ฮู้ นี่ คือดอกมันคือดกแท้ นี่ก็เป็นคอกเป็ดคอกไก่เพิ่น เฮาเห็นไก่โตหนึ่งแล้วมันออกไปหมดละ ไก่ย่าน นั่น เห็นบ่ มันย่าน นี่ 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 เนี่ย มันย่านเอาเลย ว้าย ไปแล้ว ที่แท้ชุงคาด ย่านแฮงอีหลีเด้ บ่เคยเห็นเนาะ อันนี้ก็ อ๋อ ฮ่มลำไยเพิ่นมีอยู่สองฮ่มสองกกเนาะ แต่ละปีคือหมากลำไยเพิ่นดกดก พอกกมะขามหวาน เฒ่าแพงนี่บ่กกขามหวานฮะ โอ้ บ่แม่น เข้าใจผิด อันนี้มะขามส้ม มาจะขึ้นให้นี่ ขึ้นได้อยู่ สิขึ้นได้อยู่บ่
ขึ้นไปแล้วเขาปิดกินมันกินโลกเลย โอ้ย ข่อยเลยของชุกเลย
แม่พันธุ์กับ
เช่าบ่ได้ เช่าพัดลมมาเนี่ย
บ่ได้เลย บ่เพเบิ่งของเอาจักตัด
โอ้ย
เอากะคูนเอาจักตัด เอานี่กะคูนเอาไว้แข้วหมาก
เขาขึ้นว่านี่ดิ เขาขึ้นว่านี่เขาก็ยังได้
พันเบิ่งไว้ให้ผู้เฒ่าแข้วหมาก
ดึงลง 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 แล้วก็ลงมา
<laughs> บัดขึ้นนั่นขึ้นช้าๆ ไปลงลงไวๆ
หัวเขาก็ได้น่ะ ไปไกล
นั่งพิงแดด
เขาจะเอาคันไดเขาแขวนที่รถ
มาแล้วเขา
เขาแขวนที่ลำนี่
เอาสิเอามากินข้าวนี่ยาก
เออ ไปเบิ่ง โอ้ ก็มะขามหวานอยู่พุ้น อัน จักว่าสิขึ้นได้หรือบ่ได้เนาะ เพราะว่าอันมดแดงมันหลาย กกมะขามอะบ่ได้สูงบ่ได้ดอก แต่มดแดงหลาย <laughs> ลาวดังไฟอันอูดกกอัน ลาวดังไฟอูดกกขามเนาะ แต่ว่า อันนี้เป็นกกมะกอก แต่ว่าเพิ่นหมากเพิ่นเบิดแล้ว อยากให้เบิ่งวิวซื่อ บ่อยากให้เบิ่งกกมะกอกดอก โอ้ มื้อนี้กะ มือ แต่ละ นี่ ใบมันจนตายเบิด เพิ่นดังไฟอูดมดแดง เบิ่งเด้อ โอ้ย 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 โอ้ มานี่ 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 โอ้ย บายแต่มาเห็นรถ มาชมอยู่เนาะ โอ้ย ได้ฉันบ่ปันกันขึ้นนี่ติ มื้อนี้กะเนี่ย ขออนุญาตนำ บายแต่มา พันได้ขึ้น พันได้หยังซ้ำ โอ้ กดถุงไว้ทางตะลุ่มตะล่างนี่เนาะ มดแดงครบมันจังลงมาไว ขนาดมันครบอยู่ได้เดี๋ยวนี้ก็ได้ ก่อนอื่นเราต้องอัน ขอชิมมันก่อน มันสุกอยู่บ่ทางลุ่มนี่ โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ อยู่เทิงมันดกแฮง อยู่ลุ่มมันบ่ค่อยมี เพราะว่าเพิ่นเอาเบิดแล้ว ขะน้อยได้กินมันเทิม หวานเลย ขนาดมันเทิมไหมนี่ มังแน่นี่ อื้อหือ ตัวนี้มันสิหามเกิบค่อยไปแล้ว เอาละ ลงมา สิเก็บเอา ว่าทิ่มลงมา ใส่ถุงอันเพิ่น ใส่ถุงบ่แพ้เพิ่น ครบเอา ครบเอา มือเฮ็ดหยังมือเดียวนี่ตั้งยากเนาะ แต่พออันเพิ่นจังสร้างให้คนมีสองมือ โอ้ได้หลายเติบ ดีกว่าบ่ขึ้นค่อยยันอยู่ได้บ่แดงก็ได้ แต่ยากมะขามหลายกว่า ให้หลายเติบ ถ้าแม่นบ่ค่าบ่แดงเพิ่นเอาบ่ขายเบิดแต่หึงแล้วเนาะ คนซื้อกินอยู่บ้านเฮาก็ได้ ทางนั้นหุ่มเกิบทางนี้หุ่มถง เสี่ยวถงไปแล้ว ออกไป ออกไป เออ หลายโพดโพ เออ แบบว่าเพิ่นอยากให้เฮาแบบสะบัดสะบัดเนาะ มีหางบดแดงห้อย ประมาณ 7-8 หาง นะเห็นบ่นี่ ก็มีใบกอก กับบอลอนคักปานใด งามมากระทูน เอายางมาใส่ละแม่ ยางมาใส่แล้วก็ดึงยิงติ้ว หน้าเล่าเลี้ยงบดแดงบ่เหรอมันดีกว่ากกใดก็ได้ ไม่ธรรมดา ขโมยนี่ ขโมยอยากขึ้นอยากยากแน่ได้เลย เอาเบอร์ให้เพิ่นกินดีกว่าบัด ไก่น้อยก็ตีกัน คือเจ๋งแท้ โอ้โหโอ้โห
ยังไม่ได้เอาน่ะเพิ่นกินดองบักโพน
ขึ้นเลย
กินดอกโคนเพิ่นกินดอกบ่จ้ะ
หุ้มพึก
มันเอาอยู่แค่โคนน่ะ
นั่นแหละจังว่าหั่น ลืมแล้วก็มันเว้าอยู่มัน
ๆทั้งหลายแท้ จะ
โพนเด้
หรือว่าสิเอาแป้งบ่มาทาโถกระโต
ฮะ
จักเด้อ จักเอาบ้านนะฮะบ่จัก
เบบโคนน่ะ เบบโคนเลย
พัด มันเพิ่นได้กินดองนะ งานใจนะ เออ ก่อน 12,000 เออ
น้องกันช่วยไป
ลูกกลับมาขาย เรื่องคือ เออก่อนเป็นที่แก่ฮะกายนี่เกจุนมาขาย
ไว้คนน้อยแล้ววัน
แซ่บ
โอ้มาจะคือมาหุ่งหัน
น้อยจีเจนั่นแหละ
นาที่กัน
เป็ดอยากน้ำได้สงสัย
น่ะซื้อซอยแน่ว่าปีกายนี่น่ะประคานเก่าหั่นน่ะมา ต่อ10,000บ่ได้เพราะว่าสองอัน 10,000
เขาอยากน้ำได้เนาะ ไม่กินหรอก
แค่พอเกิดขึ้นในเท่าอันยายอันนี้ไปเนี่ย อันนี้เป็นพวกของเขา
ขึ้นมา ตำปากแตก บักบงกับไม่ไร ผักบงเห็นอยู่ผักบง มืดมืดแน่สักหน่อยหนึ่ง ถ้าเป็นเตาไผ่แบบคลาสสิกคือเก่า
นางมีน้อย
อัน มันยังมีแบบ ยังมีอุแบบนี้มาใส่น้ำกินอยู่เนาะ
ไป
ปลูกอันนี้ไว้ในเทิงเถียงพร้อม
มีเลขสี่ตัว เรียนคือได้เหมือนเลขห้าค่ะ ของเลขสี่ตัวนึงแล้วอ่ะ
ของโบราณด้วยนี่เนาะ แล้วเพิ่นเอิ้นว่าไปสั่ง
กระโบก
กระบุง
กระโบกกระบาดนะโพ
<laughs> กระบุง ใส่น้ำ
โบงจะเอิง
กระบงจะเอิง
กระเอิงกระเอิงที่ดิน
ให้นี่ก็ได้
ขายจักกับ
ขายหยัง
ขายเครื่องกิน
เอาไปส่งมาขายส่ง
อยู่
มาตำบักแตง
อยู่จังหวัดไปจังละไปนอนคืนหนึ่งสองคืนพอได้ถ้าพออีหอมค่ะจะขายค่ะขายตามรถนั่นละ
เส้นมะกอก มันบ่ขึ้นในเฮือน แต่งนี้เป็นกระปุกเอง
ปลาร้า
อืม
จะไปกินด้วย
เป็นอยู่
มานั่งปลาเบอร์มันนั่นปลาประมาณสิได้บ่จะคลองน้อยนี่ฮะขาย30ประมาณ
มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ซื้อเอารถสิ
เขาแล้วเอาปลาเข่งปลาข้อปลาปลายดอกลงไปลำมัน เก็บลำ
คือน้ำขาม
มอดมันเก็บกับข้อมันเขาดูดแล้วกูไปลงน้ำเขามันไม่ลงหามันกินขี้ตุ่มปลาเข่ง
ในห้วยบ่
น้องกองพ่งมาแล้วน้องหาขี้ชี้แบบพวกกิโลด้วยว่ะ
หามะขาม
บ่เอามันว่ะ
หาทุกอย่างน้ำมะขาม
โอ้แต่บางนู่นบางนู่นมันก็ยังไปมากกันเนาะหากัน
ไป
เออเขาจะนั่ง
เอาอีกยังบ่เต็มแต่ละเทียงกะต้องมีน้ำก๊อกเนาะขาดบ่ได้อันนี้นะสูบน้ำมันขึ้นไปไซส์กันมานี่มันจะมีตักน้ำกิน คือสามารถสูบมือเดียวก็ได้ เอาคือน้ำออกโคตรหลายอะเบิ่งนะ อันนี้คือยกมือเดียวเด้อคอยจะสูบเห็นปะน้ำแล้วไหลเต็มแล้ว มันบ่นี่ มันน้ำมันไหลเกินมันดันอันนี้ขึ้นฮะหยุด ไปใส่มะขามกะได้น้อยเดียวเนาะ มันข้าวปลาแดกโอ้โหอันนั้นไปใส่กันเด้อแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตแบบสบายสบายไม่ต้องวุ่นวายกับไผ่ อ่าฮะ
เอาแต่เงินบ่ได้ผัว เอาแต่เงินมาไว้ชื่อ
บ่ได้ก็อย่ามันดอก
บ่ได้แล้ว มันหลักบ่อยู่ช่วย
บ่มีลูกบ่มีผัว
มีลูกมีผัว ช่วยกินช่วยมือ
เฒ่าซื่อ
เฒ่าละลาบ่
เฒ่าละละ
เฒ่าละลาก็บ่เป็นเอาแล้ว
ก็เกิดมาเฒ่าละละ อยู่ อันทางหลังเฮานี่คืออันไฮ่หญ้าเนาะ เฮาสิเอามามุงเป็นหลังคาเด้ ที่อันเตยไปเกี่ยวซอยแม่เฒ่าแพงนั่นแหละ เพิ่นเอามาเฮ็ดแบบนี้ นี่ เบ็ดกบ แต่ยังบ่แม่นยามกบ ยามดำนาพู้นยามกบ แต่กะจักหน่อยแต่กะสิเมือบ้านแล้วเนาะ กะขอกำลังใจนำทุกคนแหน่เนาะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เตยแหน่เด้อ